สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องในแวดวงวิชาการของเพื่อนบ้านเรานี่เอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือมีการประชุมวิชาการนานาชาติครั้งสำคัญเลย จัดที่นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาวครับ โดยมีมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเป็นเจ้าภาพหลักเลย
อ่า ใช่ค่ะ ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน น่าสนใจทีเดียว
ครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารสรุปของการประชุมเลยนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ การประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ 3 ว่าด้วยการพัฒนาสังคมและวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ
The Third International Conference on Social and Development and Natural Science ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชื่อนั้นเลย เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะลองมาดูกันว่า งานประชุมเนี้ยเขาจัดขึ้นมาทำไม มีใครมาบ้าง แล้วบรรยากาศเป็นยังไง
แล้วก็มีประเด็นอะไรที่แบบลึกๆ น่าสนใจหรือเป็นสัญญาณอะไรบอกทิศทางเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องวิจัยในลาวได้บ้างอะไรแบบนี้เนาะ
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย งั้นเราเริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนเนาะ งานนี้จัดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2025 ที่ผ่านมานี้เองครับ จัดที่โรงแรมแลนด์มาร์คเมคงริเวอร์ไซด์โฮเทลที่เวียงจันทน์
โอ้ โรงแรมใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศน่าจะดี
น่าจะคึกคักครับ
ค่ะ แล้วก็การที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว หรือมชลาวเนี่ยนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพงานระดับนานาชาติแบบนี้ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ใช่ครับ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันสะท้อนบทบาทเลยค่ะ ความพยายามที่จะเป็นผู้นำทางวิชาการของเขาในภูมิภาค แล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันไม่ใช่แค่ประชุมวิชาการเฉยๆนะคะ
อ้าว มีอะไรพิเศษเหรอครับ
ค่ะ คือเขาจัดขึ้นเพื่อฉลองสองวาระสำคัญของสปปลาวพร้อมกันไปด้วยเลย
โหสองวาระ มีอะไรบ้างครับ
วาระแรกก็คือฉลองวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติลาว ครบรอบ 38 ปีพอดีในปีนั้นค่ะ แล้วก็อีกวาระหนึ่งคือฉลองวันสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเอง ครบรอบ 29 ปี
อ๋อ มชลาวนี่ก่อตั้ง 5 พฤศจิกายน 1996 โอ้โห เป็นการรวมวาระสำคัญเข้ากับเรื่องวิชาการได้น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วคนเข้าร่วมงานล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง พอจะบอกอะไรเราได้ไหม
อืม คนเข้าร่วมก็เยอะอยู่นะคะ
ครับ จากข้อมูลที่เรามีนี่คือประมาณ 150 กว่าคน ก็ไม่น้อยนะสำหรับงานเฉพาะทางแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมีคนระดับสูงมาด้วย อย่างท่านรองศาสตราจารย์ดรล่าวันวงคำสาร ท่านเป็นหัวหน้ากรมการศึกษาชั้นสูง กระทรวงศึกษาธิการและกีฬาสปปลาวเลยนะครับ
โอ้ อันนี้คือตัวแทนจากภาครัฐโดยตรงเลย
ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนท่านอธิการบดีมชลาวเอง ท่านศาสตราจารย์ดรเดชานุลัดแสนดวงเด็กก็มา
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีอาจารย์นักวิจัยนักวิชาการทั้งจากในลาวเอง แล้วก็จากต่างประเทศด้วย แล้วก็มีน้องๆนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่ง
การที่มีผู้บริหารระดับสูงมาทั้งจากกระทรวงที่ดูกำหนดนโยบาย แล้วก็จากมชลาวเองที่เป็นสถาบันหลักเนี่ยนะคะ พร้อมกับนักวิจัยจากหลาย ๆ ที่แบบเนี้ยคือมันเป็นสัญญาณชัดเจนมากเลยค่ะ
ชัดเจนว่ายังไงครับ
ชัดเจนว่าเรื่องวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ในวงวิชาการแล้ว แต่เป็นเรื่องที่ทั้งรัฐ ทั้งภาคการศึกษาให้ความสำคัญมากๆเลย มองเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศเลยล่ะค่ะ
โห ฟังดูเป็นวาระระดับชาติเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ แล้วนอกจากการส่งสัญญาณเชิงนโยบายแล้วนะคะ การที่นักวิจัยจากหลายที่ทั้งในและต่างประเทศมารวมกันแบบเนี้ยมันก็เป็นหัวใจของการประชุมวิชาการเลย
คือการแลกเปลี่ยนความรู้สร้างเครือข่ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สร้างพื้นที่ให้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างเครือข่ายความร่วมมือกัน ซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยนะสำหรับการพัฒนางานวิจัยให้มันก้าวหน้าไปอีก
เข้าใจเลยครับสำคัญจริง ๆ เรื่องเครือข่ายนี่ เอาละครับ งั้นเราลองมาลงรายละเอียดเนื้อหางานกันหน่อย ช่วงพิธีเปิดงานเนี่ยมักจะเป็นช่วงสำคัญที่มีการพูดถึงทิศทางนโยบายอะไรต่างๆ เนาะ
ค่ะ
ท่านรองศาสตราจารย์ดรล่าวันวงคำสาร ที่เป็นตัวแทนกระทรวงก็ได้กล่าวต้อนรับ แสดงความยินดี
ใช่ค่ะ แล้วคำกล่าวของท่านดรล่าวันเนี่ยแหละค่ะที่แบบน่าสนใจมากๆ เพราะมันสะท้อนมุมมองทิศทางที่รัฐบาลลาวเขามองเรื่องงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์
ท่านพูดว่ายังไงบ้างครับ
คือท่านไม่ได้แค่กล่าวต้อนรับตามพิธีนะคะ แต่ท่านเน้นเลย เน้นย้ำความสำคัญของงานวิจัยว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือ หรือแบบปัจจัยการผลิตที่สำคัญมากๆ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมของประเทศให้มันไปข้างหน้าได้
เหมือนมองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องยนต์หลักในการพัฒนาประเทศเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วนอกจากจะย้ำเรื่องความสำคัญแล้วนะ ท่านยังกล่าวชมเชยให้กำลังใจนักวิทยาศาสตร์ลาวมากๆเลย
ชมเรื่องอะไรบ้างครับ
ชมเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจ ความยึดมั่นในอุดมการณ์หรืออาจจะเรียกว่าเป็นแบบจิตวิญญาณของนักวิจัยนะคะ แล้วก็น้ำใจเสียสละของนักวิทยาศาสตร์ลาวทุกคนที่แบบทุ่มเททำงานวิจัยหนักมาก ไม่ว่าจะทำในประเทศหรือไปเรียนไปทำวิจัยที่ต่างประเทศก็ตาม
โดยมีเป้าหมายคือ
ค่ะ เพื่อนำผลงานวิจัยเหล่านั้นกลับมาใช้พัฒนาสปปลาว
การให้ความสำคัญกับตัวนักวิทยาศาสตร์แบบนี้น่าจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ คือท่านไม่ได้ชมอย่างเดียว แต่ท่านให้ข้อคิดหรืออาจจะเรียกว่าเป็นแนวทางเลยนะสำหรับการพัฒนางานวิจัยให้มันดีขึ้นไปอีก ซึ่งสรุปได้เป็น 4 ข้อหลักๆ เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็น 4 ประเด็นที่ชัดเจนมาก ซึ่งเราอาจจะมองได้เลยว่าเป็นกรอบแนวทางที่ภาครัฐอยากเห็นการพัฒนาเกิดขึ้น
งั้นเรามาดูทีละข้อเลย ข้อแรกท่านเน้นเรื่องความสำคัญและการบูรณาการ
อืม
ท่านบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยสำคัญมากๆ แล้วมันไม่ได้อยู่เดียวๆนะ มันเชื่อมกับทุกภาคส่วนเลย เพราะงั้นการทำวิจัยก็ต้องร่วมมือกัน คิดค้นอะไรใหม่ ๆ ด้วยกันตลอด และที่สำคัญ ท่านย้ำเรื่องจรรยาบรรณนักวิจัยว่าต้องเคร่งครัดมาก
ประเด็นบูรณาการกับจริยาบรรณนี่สำคัญจริงค่ะ บูรณาการก็คืองานวิจัยมันต้องตอบโจทย์สังคมด้วย ไม่ใช่ทำแค่เรื่องที่ตัวเองอยากรู้
ครับ
ส่วนจริยาบรรณก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจ ซึ่งเป็นฐานสำคัญของวิทยาศาสตร์เลย
ให้ได้อะไรใหม่ๆ
ที่มันเด่นๆ เป็นเลิศขึ้น ไม่ใช่ทำซ้ำๆหรือตามๆกันไป
ค่ะ
แล้วพอได้งานดีๆ แล้วอ่ะ ก็ต้องหาทางเผยแพร่ออกไปให้สังคมรู้ ให้ยอมรับทั้งในประเทศแล้วก็ที่สำคัญคือระดับสากลด้วย
การเน้นความเป็นเลิศแล้วก็เผยแพร่สู่สากลนี่ชัดเลยค่ะว่าเราต้องการจะยกระดับคุณภาพงานวิจัยให้มันเทียบเท่ากับนานาชาติมากขึ้น
อืม ไม่ใช่แค่ทำใช้ในประเทศ
ใช่ค่ะ ต้องการให้โลกยอมรับด้วย ซึ่งมันก็จะส่งผลดีต่อภาพรวม ต่อความน่าเชื่อถือของวงการวิชาการลาวทั้งหมดเลย
เรื่องทำให้งานวิจัยเป็นที่ยอมรับนี่ก็ท้าทายเหมือนกันนะ ต้องมีทั้งคุณภาพทั้งการสื่อสารที่ดีด้วย
แน่นอนค่ะ
ประเด็นที่ 3 อันนี้ผมว่าน่าสนใจมาก การสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญ
ท่านเน้นบทบาทของมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาเลย ว่าต้องให้ความสำคัญมาก ๆ กับการส่งเสริมปลูกฝัง สร้างเด็กๆ นักเรียนนักศึกษา ให้โตมาเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่
อืม
แต่ที่น่าสนใจคือ คุณสมบัติที่ท่านเน้น ไม่ใช่แค่เก่งวิชาการ แต่ต้องมีแนวคิดรักชาติด้วย รักการค้นคว้า กระตือรือร้น เสียสละ สามัคคี มีมิตรไมตรี แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ทันสมัย
ประเด็นนี้สะท้อนบริบทเฉพาะของลาวที่น่าสนใจมากนะคะ คือการเชื่อมโยงการพัฒนาวิทยาศาสตร์เข้ากับอุดมการณ์หรือคุณค่าทางสังคมที่รัฐเขาให้ความสำคัญนะคะ
การเน้นรักชาตินี่เอง
ใช่ค่ะ การเน้นเรื่องรักชาติไปพร้อมๆ กับทักษะทางวิทยาศาสตร์ มันบอกว่ารัฐต้องการให้นักวิจัยรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องมีสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมต่อประเทศชาติด้วย ซึ่งแนวทางนี้อาจจะต่างจากบางประเทศที่อาจจะเน้นแค่ความเป็นเลิศทางวิชาการ หรือเน้นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์เป็นหลักไปเลย
เป็นมุมที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า การผสมผสานค่าเนี้ยมันจะส่งผลยังไงในระยะยาวแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 4 การประยุกต์ใช้จริง
ค่ะ
ทำเน้นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ผลงานวิจัยต่างๆเนี่ยต้องไม่หยุดแค่ในแลบหรือในรายงาน แต่ต้องพยายามเอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ให้ได้ในการทำงานในชีวิตประจำวันของคนทั่วไป แล้วก็ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศให้มันเป็นรูปธรรม
ข้อนี้ตอกย้ำแนวคิดวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาชัดเจนเลยค่ะ คือเป้าหมายสูงสุดของการวิจัยไม่ใช่แค่ค้นพบสิ่งใหม่ แต่คือการเอาสิ่งใหม่นั้นไปใช้แก้ปัญหา หรือไปยกระดับคุณภาพชีวิตคนสังคมให้มันดีขึ้นจริง
ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่หลาย ๆ ประเทศก็พยายามทำอยู่เหมือนกัน
ๆ ใช่ค่ะ
ฟังดูทั้ง 4 ข้อนี้เหมือนเป็นพิมพ์เขียวระบบวิทยาศาสตร์ของลาวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมนะ ข้อเสนอแนะ4ข้อนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ในพิธีเปิด แต่มันคือการวางกรอบ วางทิศทางเชิงนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ครบวงจรเลยสำหรับการพัฒนาระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของลาวในระยะต่อไปเลยก็ว่าได้
มันครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตั้งแต่ต้นน้ำคือการสร้างคน หรือนักวิจัยรุ่นใหม่ ที่มีทั้งคุณภาพวิชาการ แล้วก็มีคุณสมบัติตามที่รัฐต้องการด้วย กลางน้ำคือการสร้างองค์ความรู้ ผ่านงานวิจัยที่มีคุณภาพ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ไปถึงปลายน้ำคือการเอาองค์ความรู้ งานวิจัยเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์จริงในการพัฒนาประเทศ
ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จ
ค่ะ ถ้าทำได้สำเร็จ ปัจจัยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญเลย ที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนได้จริง ๆ
เห็นภาพชัดเจนมากครับ ถึงความพยายามวางรากฐานที่แข็งแกร่งจริง ๆ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องปาฐกถาคำกล่าวเปิดงานที่ให้ทิศทางแล้ว บรรยากาศอื่น ๆ ในงานเป็นไงบ้างครับ มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจอีก
แน่นอนค่ะ หัวใจของงานประชุมวิชาการจริง ๆ ก็คือการนำเสนอผลงานวิจัย แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ งานนี้เขามีเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะ นอกเหนือจากพิธีการช่วงเช้าแล้วนะ ตลอดงานก็มีการนำเสนอผลงานวิจัยของนักวิจัยที่เข้าร่วม ในหัวข้อที่หลากหลายเลยค่ะ ก็น่าจะครอบคลุมทั้งด้านสังคมศาสตร์ การพัฒนา แล้วก็ด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ตามชื่อการประชุมเขานะคะ
ยังไงให้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ดี
คือเพื่อให้การแลกเปลี่ยนความรู้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็เปิดโอกาสให้นักวิจัยได้นำเสนอ ได้คุยในเรื่องที่ตัวเองสนใจเต็มที่เนี่ย ทางผู้จัดเขาก็ออกแบบรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจ คือมีการแบ่งห้องย่อยค่ะสำหรับนำเสนอผลงานวิจัยออกเป็น 5 ห้องเลย
โหห้าห้องย่อย แสดงว่าหัวข้อย่อยๆ นี่หลากหลายมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การมีห้องย่อยแบบนี้มันทำให้นักวิจัยเลือกเข้าฟัง เข้านำเสนอในกลุ่มที่สนใจเรื่องใกล้เคียงกันได้ การถามตอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมันก็จะลงลึกตรงประเด็นมากขึ้น แทนที่จะเป็นแบบนำเสนอรวมๆในห้องใหญ่ห้องเดียว
เข้าใจครับ
แล้วก็รูปแบบการนำเสนอก็ยืดหยุ่นด้วยนะคะ คือมีทั้งแบบออนไลน์สำหรับคนนำเสนอหรือคนฟังทางไกล แล้วก็แบบเจอหน้ากันโดยตรง face to face สำหรับคนที่ไปร่วมงาน
การมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นี่ก็เป็นการปรับตัวที่ดีมากเลยนะครับทำให้คนเข้าถึงง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงความพยายามปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย สถานการณ์ปัจจุบัน ทำให้การแลกเปลี่ยนความรู้มันไม่ถูกจำกัดด้วยระยะทาง แล้วก็ยังเพิ่มโอกาสให้นักวิจัยจากต่างประเทศ หรือต่างแขวงจังหวัดเข้าร่วมได้ง่ายขึ้นด้วย
สะท้อนความตั้งใจที่จะให้งานนี้เป็นเวทีนานาชาติจริง
ถูกต้องค่ะ ส่วนประเภทงานวิจัยที่นำเสนอเนี่ย ถึงเราจะไม่มีรายละเอียดเป๊ะๆทุกชิ้น แต่จากชื่อการประชุมคือ Social Development and Natural Science แล้วก็การแบ่ง 5 ห้องย่อยก็น่าจะพอเดาได้ว่า ขอบเขตมันกว้างขวางมาก ตั้งแต่เรื่องเกษตร สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ไปจนถึงมิติทางสังคม การศึกษา การพัฒนาชนบทอะไรพวกนี้ค่ะ
ซึ่งล้วนเป็นประเด็นสำคัญต่อการพัฒนาประเทศลาวทั้งนั้น
ใช่เลยค่ะ
การมีพื้นที่ให้คุย ให้แลกเปลี่ยนในหัวข้อเฉพาะทางที่หลากหลายแบบนี้ คงเป็นประโยชน์กับนักวิจัยมากๆนะครับ เอาละครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย ตั้งแต่เรื่องความสำคัญ การเป็นเจ้าภาพ วาระพิเศษ ใครมาบ้าง ข้อความจากภาครัฐ รูปแบบกิจกรรม ถ้าจะให้สรุปว่าทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมวิทยาศาสตร์ การวิจัยในลาวบ้างครับ งานนี้สำคัญยังไงในภาพใหญ่
โดยสรุปนะคะ การประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ 3 ที่มช.ลาวเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ ถือเป็นหมุดหมายที่สำคัญ แล้วก็มีความหมายหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ชัดเจนของสปป.ลาว ที่จะใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การวิจัย เป็นเครื่องมือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ
ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ แต่จัดกิจกรรมจริงจัง
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมเพื่อส่งเสริมเรื่องนี้ อย่างที่ 2 การประชุมนี้ทำหน้าที่เป็นเวทีสำคัญ ในการสร้างแล้วก็กระชับเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ ทั้งระหว่างนักวิจัยในประเทศเอง แล้วก็ที่สำคัญคือกับนักวิจัยต่างประเทศด้วย ซึ่งเครือข่ายนี้จำเป็นมากๆเลยต่อการยกระดับคุณภาพงานวิจัย แล้วก็การเข้าถึงความรู้ใหม่ๆและอย่างที่
ครับ
3 ซึ่งอาจจะสำคัญสุดในระยะยาว คือการประชุมนี้แล้วก็โดยเฉพาะแนวทาง 4 ข้อจากภาครัฐที่เราคุยกันไปเนี่ยค่ะ มันถือเป็นการวางรากฐานแล้วก็กำหนดทิศทางที่ชัดเจนสำหรับการบ่มเพาะพัฒนานักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ให้กับประเทศ
ไม่ใช่แค่สร้างให้เก่งแต่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่สร้างให้เก่ง แต่สร้างให้มีคุณลักษณะที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาชาติของเขาด้วย
เป็นการมองไปข้างหน้าสร้างอนาคตทางวิทยาศาสตร์ของประเทศอย่างจริงจังเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการส่งสัญญาณว่าลาวกำลังลงทุนในทุนมนุษย์ด้านวิทยาศาสตร์อย่างจริงจัง ซึ่งก็น่าจับตาดูมากๆค่ะว่าผลจะเป็นยังไงในอีก 10 ปีข้างหน้า
เข้าสู่ช่วงท้ายกันแล้วนะครับ ถ้าจะสรุปเป็นแก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ การประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ 3 ที่มช.ลาวเป็นเจ้าภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่งานวิชาการธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
แต่มันคือการฉลองความสำเร็จในอดีต คือวันวิทยาศาสตร์ วันสถาปนามช.ไปพร้อมๆ กับการตอกย้ำบทบาทสำคัญของงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ต่อการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจของลาวในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วย
อืม
และจุดที่เด่นมาก ๆ คือ การวางแนวทางหรือพิมพ์เขียวในการสร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่ต้องมีทั้งความเก่ง ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ต้องมีอุดมการณ์รักชาติ เสียสละเพื่อส่วนรวมด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งการเน้นย้ำคุณสมบัติเรื่องนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ที่รักชาตินี่เอง ก็นำเราไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดตอบถึงการบ้านหลังจากนี้ได้เลยนะคะ
คำถามว่าอะไรครับ
ว่าแนวทางนี้มันจะส่งผลต่อทิศทางแล้วก็อัตลักษณ์ของนวัตกรรมของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นในลาวในอนาคตยังไง
อัตลักษณ์ของนวัตกรรมที่เกิดจากนักวิทยาศาสตร์รักชาติ โห น่าสนใจครับ มันจะเป็นแบบไหนกันนะ
นั่นสิคะเป็นประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ ว่าความผูกพันกับชาติกับสังคมที่ถูกปลูกฝังอย่างเข้มข้นแบบนี้ มันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็หล่อหลอมให้เกิดการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ หรือการสร้างเทคโนโลยีในรูปแบบเฉพาะตัวที่มันตอบโจทย์บริบทของเราได้ยังไงบ้าง
อาจจะนำไปสู่แนวทางพัฒนาที่ไม่เหมือนใคร
ก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะมีทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายในตัวเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องดูกันยาวๆ นอกเหนือจากที่เราได้คุยกันในภาพรวมวันนี้ค่ะ
ครับผม ก็น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ครับ